สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายจะพามาดูองุ่น ซึ่งอยู่บ้าน อันนี้อยู่ถนนหน้าเทศบาลอำเภอหนองหานนะคะ บ้านจิน 86 ค่ะ เป็นบ้านคุณยายที่ปลูกองุ่นอีก อันนี้เป็นองุ่น <coughs> ที่เอามาปลูกครั้งแรกเลยค่ะ ก็ปล่อยให้เขาเลื้อยขึ้นต้นไม้นะคะ ก็มีองุ่นแล้วก็น่าจะเป็นฟักค่ะเนี่ย ปิด องุ่นพวกนี้ก็จะรับแดดครึ่งวันนะคะ แดดก็จะมาด้านทิศตะวันออกด้านนี้ค่ะ เป็นด้านที่จะต้องปะทะแดดนะคะ ก็จะปะทะแดดครึ่งวัน ตอนนี้ก็บ่ายโมง ก็ถือว่าเป็นร่ม แดดก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วค่ะ ปกติองุ่นนี้ต้องการแดดนะคะ ทั้งวันเลย แล้วก็ลองปลูกทิ้งเอาไว้ดูว่า แดด 4-5 ชั่วโมงนี่ เขาสามารถเอาไปปรุงอาหารได้เพียงพอไหม ขึ้นต้นใหญ่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นองุ่นสวยงาม อยู่ที่อำเภอหนองหานนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งค่ะ พอดีจะได้เก็บมะเขือเทศกลับบ้านด้วย มะเขือเทศกำลังเหลือง มะเขือเทศเนี่ยเขาชอบเลื้อยขึ้นที่สูงนะคะ ถ้ามีที่ทำให้เขาเลื้อยขึ้นเนี่ย เขาจะงามมากเลยค่ะ มะเขือเทศ เนี่ย จับเขาเลื้อยขึ้นไป หาเชือกหาอะไรหากิ่งมัด ให้เขาเลื้อยขึ้น ทำเป็นร้านนะคะ เขาก็จะงามออกผลเยอะค่ะ นะคะ เหลืองเหลืองแดงเลยค่ะ ก็จะมีทั้งองุ่นทั้งมะเขือเทศ ถ้าจะเอามะเขือเทศออก ก็เสียดายค่ะ ก็เลยใช้ชีวิตร่วมกันทั้งมะเขือเทศทั้งองุ่นนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นพยาบาลค่ะ มาพักมาเช่า คุณยายก็ไปอยู่สวน เดี๋ยวคุณยายจะพาเข้าไปดู ไม่ค่อยจะได้เข้ามาค่ะ แต่ว่าก็ถ้าให้คนเช่าแล้วก็ไม่อยากเข้ามาเท่าไหร่นะคะ เกรงใจเขา ก็จะพามาดูต้นไม้ ก็จะพามาดูต้นไม้ ต้นไม้อันนี้ร้านองุ่นนะคะ ร้านองุ่น องุ่นแห้งแล้งจังเลยค่ะ องุ่นไม่มีใครรดน้ำ เด็กที่มาเช่าอยู่ก็คือเรารับนักศึกษาพยาบาลเท่านั้นนะคะ มาพักที่นี่เพื่อมาฝึกงานที่โรงพยาบาลหนองหานค่ะ เขาก็จะขึ้นเต็มเลยค่ะ ทุกห้องเต็มไปหมดเลย อันนี้คือองุ่นต้นแรกเลยนะคะ ชุดแรกที่ปลูก ชุดแรกเลย แล้วก็จะไม่เข้านะคะ เกรงใจ องุ่นก็ไม่ค่อยสวยค่ะ เพราะตรงนี้เขาจะติดเพลี้ยแล้ว ก็เลยเป็นการลำบากนะคะ ที่จะรักษาที่จะ คือมันเป็นโรคที่ถ้าเขาได้ติดแล้วเนี่ย เขาได้เกิดโรคอะไรแล้วเนี่ย มันก็จะฝังอยู่ในกิ่งก้านเขาค่ะ มันก็จะรักษายาก ถามว่าได้ไหม ได้ แต่ต้องใช้ พวกสารเคมีแรงๆนะคะพ่น เพราะนั้นเราจะพ่นไม่ได้ค่ะเพราะข้างบ้านเรา เราก็เกรงใจคนข้างบ้าน เพราะนั้นเราก็เลยพยายามหลีกจากสวนนี้ ไปปลูกที่สวนอื่นนะคะสวนที่มัน เพื่อนบ้านไม่ได้อยู่ติดกับสวนของเรามากนักแล้วก็ปลูกแถวนั้น เราก็ดูแลได้ง่ายค่ะ เราก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวยนะคะ อันนี้คือบ้าน หลังแรกของคุณยายค่ะ สวัสดีค่ะ